นี่ทำไมคุณถึงช่างถามจังอะ
ก็ฉันอยากรู้อะ
แต่ผมเบื่อที่จะตอบแล้วอะ ตาคุณเป็นคนตอบบ้างแล้วกันนะ
นี่คุณ มันใช่เวลาที่จะมากวนประสาทฉันไหม
ผู้ชายคนนี้คือใคร
นี่คุณสายขวัญส่งรูปให้คุณดูใช่ไหม
ผมบอกแล้วคุณต้องเป็นฝ่ายตอบ ผู้ชายคนนี้คือใคร
คนรู้จัก
ได้ คนรู้จัก แต่คุณบอกผมนี่ ว่าคุณลังลองไม่ให้คุณมีเพื่อน แต่ผมก็เจอคุณกับไอ้ชเยนที่คลับ แล้วคุณก็ยังบอกผมว่าคุณไม่เคยมาเชียงใหม่ แล้วทำไมถึงเจอคนรู้จักที่นี่